อยู่กับผมนะเคนในช่องเคน Roblox CH นะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Smiling Infection นะฮะ อันนี้ตัวเกม เดี๋ยว นี่ฮะ อาจจะไม่ค่อยชัดนะฮะ ตอนแรกที่ไม่ได้ลงคลิป เอามาซ่าซ่าซ่าเป็นคนซ่ากับผมอะ มันมีคนซ่า ซ่าซ่าซ่าครับซ่าครับเอาเฮ้ยกำ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปล่อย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 นั่น ครับ โธ่เว้ย ผมรีเลยแล้วกัน ผมรู้แล้ววิธีการข้ามยังไงแบบเร็ว เดี๋ยวดูนะฮะ แต่ไม่อยากโกงอ่ะมันไม่อยากโกงอะ แต่ ขอโกงครั้งเดียว ในชีวิต ครั้งสุดท้ายที่ผมจะโกงมันไม่ใช่โกงฮะ ทางเนี้ย มันเหมือนเป็นทางโกงฮะ เอ้า วี โอ้ยอุตส่าห์ได้ขวดแล้วอ่ะ อ๋อ มันไม่สั่นนะ น่าจะสั่นอยู่นะฮะ ผมฟาดมันเลยกัน นั่นไงโดนอีกแล้วอ่ะ โดนอีกแล้วอ่ะไม่เกมนี้ผมโดนตลอดเลยผมไปทางดีๆก็ได้โอ้ทางลัดเนี่ย ไม่อยากให้ผมไปอ่ะ มา ผมเอาขวดปลาเลยแล้วกัน นี่ขึ้นไม่ได้โอ้ ได้ปะขึ้นได้ปะ อ๋อใช่ใช่ใช่ทางนี้ทางนี้ต้องไปเปิดต้องไปเปิด นี่อยู่ไหน นี่นี่นี่ นี่ แบบปิดโลก นี่ฮะก็ ข้ามเลยฮะรออะไร อันนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้ นี่ปิดโลแล้วปิดโลแล้วไปเลยไปเลย ตามไปทีหลัง นี่แหละ ของกดของแท้ เกมนี้ ยังไม่รู้เลยต้องไปทาง โหเว้ย เอาอีกแล้ว ปิดโลก ใครมันไปกดเปิดโลก เมื่อกี้ผมกดปิดแล้ว เปิดนี้เปิดนี้โอ้โห โอ้ย มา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  ไปละไม่สนละ อ่ะ เฮ้ย ด่าน2ใช่ไหมนะ ใช่นะโอเคนะด่าน2อันนี้ผมยังไม่ได้ใช้ขวดเลย มาท้าทายครับไม่ต้องไม่ใช่อีกด่านอีกด่านอีกด่าน เนี่ย ไม่ต้องมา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  ดึง ค่อยๆโดดนะเอ้าเฮ้ย ปิดทำเพื่อ อ่ะ กดปิดไว้ เซฟเปิด โอ้โหดักรอสองตัว สองตัว นี่ทุบไปทีหนึ่งโดด โดดหนีโดดหนีก่อนอ้ายตก เฮ้ยโดดตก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 เดี๋ยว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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอื้อผมตาย งั้นผมไปทางลัดดีกว่า มาดูกัน จะไปได้ไหม จะตายเหมือนเมื่อกี้ไหมมาดูกัน ตอนนี้จะไม่เป็นสไมลิ่งมันไม่เป็นสไมลิ่งแบบโง่ๆแล้วเอ้าเฮ้ยมาทำไมมาทำไม เอ็งมาทำไม เอ็ง is my enemy you is my enemy โอ้โห ครบตีเลยปะเนี่ย ช่วยกันหน่อยดิ ผมตายอีกแล้วเหรอ ผมไม่ไหวละผมไม่ไหวละผมไม่ไหวละ ทำไมผมตายตลอดเลย อะผมไปทางคนปกติก็ได้ เดี๋ยว กระโดดรัวๆอ่ะ ไป นี่สมายบ้าง ตบแตก ตบหัวแตกเลย อ่ะไปได้ผ่านฉลุย ไม่ต้องไปกดขึ้นนะไม่ต้องกดขึ้นเลยนะมาครับ นั่น เอาไม่ใช่ไม่ได้กดขึ้นเราไปจบ3 2 1 ผ่านเร็วๆตรงนี้ต้องผ่านเร็วๆ แต่ มันมีกุญแจข้างล่าง เดี๋ยว ไปเก็บก่อน มันมีกุญแจ เอ้า ตายอีกแล้ว ทำไมผมตายบ่อยยังอ่ะ โอ้ เอาค้างคาวไปอย่างเดียวนะแบต ดักหลังเต็มเลย ไม่ต้องมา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  ไม่ต้องมาครับ เอาเปล่า เอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่า เอาเปล่า เอาเปล่าเอ้ยไม่ได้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 ซ้ำมีนามีนา โอ เคนะ ตอนนี้ผมเกลียดสไมลิ่งที่สุดแล้วตอนนี้ เอาป่ะ ตอนเนี้ยผมหาเรื่องสไมลิ่งอยู่ เอาเปล่า เอาเปล่า ตบไปถึงที่สั่งสอนนะฮะมา การสั่งสอนที่ถูกต้องนี่มันต้องใช้ขวด กระโดดลงตบเลยนี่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 จังหวะดี <laughs> จังหวะดีจังหวะใช้ได้ มา อีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ขอเข้าไป เต้นรอดีกว่า เต้นรอผมเต้นรอผมเต้นรอ มันไม่มีอะไรทำ ไปยังโอเค กำลังมา ตืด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 ไม่มีท่าแรดแดน เสียดาย เสียดายมาก มาครับผมออกแล้วละ ได้เวลาไปฟาดกัน มา ผมเดินย้อนกลับก่อน เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยผมจะได้แล้วผมจะได้แล้ว ผมกำลังทำอะไรอยู่ เฮ้ยมาช่วยกันดิ นั่น นั่นดู ดูมันทำ ดูมันทำครับ ดูสิ่งที่มันทำกับผมครับ หลบไปเลยนี่ เดินเข้าแบบชิวชิวชิวกาย อุตส่าห์รอด งี้ไม่น่าไป งี้ไม่น่าออกไปเลย ปีนได้ใช่ไหม ปีนขึ้นมาแล้วเป็นไงแบบนี้ปีนขึ้นมาแล้วเก็บออฟได้ใช่ไหมนี่แบบสี่ ฟันทิ้งเลย ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ โดด อย่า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 เดี๋ยว มันขึ้นถึงไหน เพื่อความปลอดภัย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่เอา ผมไม่เอาแล้ว ผมไม่เอาแล้วผมขอโทษไปผมขอโทษผมขอโทษ ในเวลาดีตัว ผมตรงนี้ผมไม่น่าไป ตีมันเลย ฮ่าฮ่า ผมว่าตอนนี้อย่าเพิ่งลงไปเลย มันมาแน่นอน มันมาแน่นอน น่ะ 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 ขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวนะ แล้วผมจะไปยังไงทีนี้ ต้องรอใช่ไหม มาละ อย่าบอกนะ มันเผาไป มันเผากุญแจเปล่า มันไม่เผา มันไม่เผา โอเค เยี่ยม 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 เพื่อนเก็บ เพื่อนเก็บ มาครับ พร้อมปืนสองตอนนี้ โอเค ยิงนัดหนึ่งเช็ค นี่ ยิง ยิง ไปไหม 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 เอ้ย ช่วยด้วย เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่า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 นั่นไง โอ้ย ฆ่าเราเลย ไม่ต้องฆ่าละรีตัว น้ำยาเหล็กคือ ผมว่าผมไม่เอาช็อตกันละ ผมไปอย่างเงี้ย โอเคทางสะดวกครับ นี่เก็บไม่เก็บไม่ได้ เก็บไม่ได้ อ๋อ Smiling เก็บได้อย่างเดียว Smiling เท่านั้นที่เก็บได้เอาเรียบร้อย นี่ครับ นี่กดอันนี้ด้วย มือบอลพอดี ดีมือบอลเว้ย แล้วขึ้นทางไหน โอเค ขึ้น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 ไปต้อง อันนี้เข้ามาก่อนนะโอเคนะครับ ก็จบไปสำหรับ EP นี้นะฮะ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์นะฮะ บ๊ายบายนะครับ